เมื่อกี้บอกสวัสดีสวัสดีอยู่เด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอยู่ หนูต้องสดใสนะ ได้ปะเนาะ
ลองเพลงกลอมมากันจบเพลงหลับเลย
อันนี้ขันจากน้องอันนี้เงา หลับเลย
นิสัยคือผู้ใด
จัก
คือแอนอรดี
ยังมาวะ
ชื่อไปนี่ชื่อไป
แม่แม่สวยไหม โอ้นั่นอ่ะเรียกกันตื่นนะลูกนะ
ถึงแล้วลูกถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ สู้ค่ะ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  มาเชียร์น้องท่านหน่อยนะ สู้ค่ะ สู้สู้ค่ะสู้ สู้ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ใช่ นอนลงมาเลย ก็มันต้องแก้ใหม่
ไปรอข้างมันหัว
อ่านเมื่อไหร่ลงได้เลย
แม่แม่นั่งนี่ก็ได้ไหม
อ่านลงมาถึง สวัสดีค่ะ เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยนชุดได้ไหม
แม่เพื่อนบอกให้ออกไปรออยู่
ใครสอนนะลูก
เอ่อแม่แนนที่วงค่ะ
เหรอคะ โอ้โห ดูอายไลเนอร์ก๊อฟ มาดูอายไลเนอร์น้องเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นค่ะ สู้ค่ะ
ลงทาตัวด้วยนะลูก
อายไลเนอร์
ทาฟิวทาตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องถึงแล้วล่ะ
ไม่มีสีดำเลย
สองขวบกว่า
สองขวบกับอีกสามเดือน
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยม น่ารักจังเลยสวัสดีนะคะ โอ้ยสองคนอย่างแย่เลย
สนุกค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สนุกค่ะ
ผ่าธรรมดา
ผ่าธรรมดา
หาผ้าผ้าเช็ดโต๊ะพื้นหน่อยๆนี่บ่ เออผ้าเช็ดหน้าพื้นหน่อยๆนี่มาบอก
รับที่มึงถามมันหัวอยู่มั้งลูก
เอามาจากชุดลูก เอามาเอามาจากชุด เอามาตัวนี้ก็ได้
เออเอานี่ก็ได้เนี่ยนะ
เอาชุดล่ำมาจากชุด เอาเอาอีกขาพื้นนึงมา
แม่ลงกับเป็นเพื่อนยัง
นะหัวด้วย ผู้ใดอันง่ายแท้ ตัวสีดังได้มันบ่ธรรมดาเลย เป็นโอกาสของหนูได้เนี่ยมาออกทีวี อันนี้เลยอันนี้มันสีหนาปวด เอาแค่นี้แหละ
ไม่ว่าง เดี๋ยว
อะไรนะคะ ยังไม่ได้ถามเลย
พี่จ๋าพี่ฟิวจ๋า พี่จ๋า
เห็นไหม
อันนี้ชอบน้องโฟ ยังไม่เห็นพี่โฟกแค่นี่ ไหนพี่โฟกอยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
โฟกอยู่ไหนนะ เออเออปุ่นปุ่นปุ่นเออปุ่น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 เออนุ่นโฟกอยู่นุ่น
หาอยู่ หาอยู่ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้
ใช่แหละแค่ว่าเขาจะหัว อุ้ย
สวมเลยแล้วถอดกางเกง